ฉันบอกให้แกฟังฉันฟังฉัน อืม ร้องนะร้องแถวนี้นะ
เฮ้ยครูพี่เลี้ยงคนนี้อีกแล้วเหรอ
ทำไงดีอะพี่
เฮ้ยอย่าไปยุ่งดีกว่าครูพี่เลี้ยงคนเนี้ยทำกับเด็กอนุบาลแบบนี้หลายคนแล้ว แล้วก็ถ้าใครไปฟ้องนะจะโดนมากกว่าเดิมอีก
ไม่ได้พี่พ่อผมเคยสอนว่าถ้าเราเจอคนโดนแกล้งแล้วเรามัวแต่เพิกเฉยเนี่ยมันแย่ยิ่งกว่าคนที่แกล้งเองซะอีก
แล้วฉันจะได้ลูกไหมเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ เอ๊ยยังไงทำไมอย่างนี้ล่ะเนี่ยฮะ
เจไจ๋แปน Channel
เจแปนถึงโรงเรียนแล้วตั้งใจเรียนนะคะ
หนูไม่อยากไปโรงเรียนค่ะ
ทำไมล่ะคะ ไปเล่นกับเพื่อนไง
หนูไม่อยากไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ ว่าไงคะน้องเจแปนสวัสดีคุณครูหรือยังคะ
สวัสดีครับคุณครู
น้องเจแปนมานี่แล้วลูกมา มา มาหาคุณครูนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ ไปลูกไป ไปนะ เข้าโรงเรียนนะ
ตั้งใจเรียนนะลูก คุณครูฝากน้องเจแปนด้วยนะครับ
ค่ะ คุณพ่อจะดูแลอย่างดีเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะน้องเจแปนคะ นี่มันเป็นเวลาเข้าเรียนแล้วนะคะ ทำไมหนูมานั่งอยู่ตรงนี้
หนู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 ไม่เข้าเรียนนะคะหนูจะรอพ่อมารับตรงนี้ค่ะ
จะมารอพ่อตอนนี้ได้ยังไง นี่มันยังเช้าอยู่เลย ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ ไป ไปเข้าห้องเรียน เอ๊ะ นี่ ดื้อเหรอ ฉันบอกให้ไปเข้าห้องเรียนไง เช้าป่านนี้จะนั่งรอพ่อได้ไง ฟังใช่ไหมไม่ฟังใช่ไหมที่ฉันพูดเนี่ย ฮะ ตกลงนี่จะเข้าหรือไม่เข้า ฮะ
ไม่เอาหนูไม่เรียน
เด็กเล็กดื้ออย่างนี้ฮะ พูดไม่ฟังไง
อย่าตีหนูค่ะครูอย่าตีหนู
ตีเลย พูดฟัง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 ฮะ ฟังสิ เวลาฉันบอกให้ทำอะไรอะฮะ เข้าเรียน จะพูดให้มันง่ายๆหน่อยนะ แค่ชีวิตฉันเนี่ยเป็นโรคนู้นโรคนี้ฉันก็จะเครียดตายแล้วยังจะมาเพิ่มภาระให้ฉันนะ ฮะ บอกให้เข้าไปไป ไปไปดีๆจะไปดีๆฮะ
ไม่ไป
ไปดีๆฉันบอกให้ไปดีๆไปดีๆนี่ เด็ก จิกให้ตายสัก เฮ้ยหยิบไปก็เป็นรอยเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าบอกไป ด่าเธอเลย พูดรู้เรื่องไหม ฉันบอกให้แกฟังฉันฟังฉัน อืม ร้องแถวนี้นะ เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ มาร้องอะไรแถวนี้ ปล่อยเข้าห้องเข้าห้องแล้วเดี๋ยวเรียกกันสิ้นเรื่องแล้ว
พี่ครับพี่ครับ พี่พี่พี่ดูสิครูพี่เลี้ยงอ่ะเขาหยิกน้องอนุบาลอ่ะน่าสงสารมากเลยอ่ะน้องอนุบาลร้องไห้แล้วอ่ะ
ไหนไหนไหนพาไปดิ
ไม่ทำวะ ดูสิ
เฮ้ยครูพี่เลี้ยงคนนี้อีกแล้วเหรอ
ทำไงดีอะพี่อะ
เฮ้ยอย่าไปยุ่งดีกว่าครูพี่เลี้ยงคนเนี้ยทำกับเด็กอนุบาลแบบนี้หลายคนแล้วแล้วก็ถ้าใครไปฟ้องนะจะโดนมากกว่าเดิมอีก
ไม่ได้พี่พ่อผมเคยสอนว่าถ้าเราเจอคนโดนแกล้งแล้วเรามัวแต่เพิกเฉยเนี่ยมันแย่ยิ่งกว่าคนที่แกล้งเองซะอีก
เหรอเอาไปไปไปลุย
มานี่
ไม่ไป
เอ๊ะพูดยากพูดเย็นอย่างนี้ฮะ
หนูไม่ ไม่ไม่
ครูพี่เลี้ยงคะทำอะไรน้องเหรอคะ
มีอะไรฉันจะพาเด็กกลับห้องยุ่งอะไรด้วยเนี่ย ไปกลับห้อง
ไม่ไป
กลับห้องเอ๊ะเด็กคนนี้นี่อะไร
เราเห็นนะคะว่าครูหญิงน้อง
แล้วเห็นนะครับว่าครูดึงน้องแบบแรงมาก
ครูตีน้องด้วย
นี่อยู่ชั้นอะไรฮะ ทำไมมาป้วนเปี้ยนแถวนี้เดี๋ยวฉันจะบอกคุณครูประจำชั้นพวกเธอนะ ไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวฉันจัดการนะไปเลยไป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 เลยอย่ามายุ่ง
ไม่ไปหนูอยากกลับบ้านนะหนูอยากกลับบ้าน
ทำไมพูดจาไม่รู้เรื่องนะฮะ ข้าวกลางวันยังไม่ได้กินเลยจะกลับบ้านอะไรจะไปนี่ เฮ้ยปล่อยปล่อย ปล่อย
พี่จะทำยังไงอ่ะเรากลับแบบนี้ไปก็ไม่ได้นะ
<laughs> มีวิธีที่ฉลาดกว่านั้นแล้วก็ไม่ต้องมาเสียหน้าตรงๆด้วย
เอ้า บอกให้มาถ่ายรูปไง
หนูไม่ แล้วหนูไม่ไป
เอ๊ะ
หนูไม่ไป
แล้วฉันจะได้รูปไหมเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ เอ๊ยยังไงทำไมอย่างนี้ล่ะเนี่ยฮะ บอกให้ถ่ายเซลฟี่หน่อยจะลงกลุ่ม
โอเคไปเลยไป
อะไรใช่ไหม
เจแปนเราปามรับแล้วค่ะ
ป๊าป๊าคะ
เจแปนเป็นอะไรลูกหึร้องไห้ทำไมคะหึใครแกล้งหนูเป็นอะไรอะ
กลับบ้านค่ะหนูอยากกลับบ้าน
เป็นอะไรอะลูกหึทำไมดูแปลกๆอะเป็นอะไรคะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อน้องใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ
น้องโดนครูพี่เลี้ยงแกล้งค่ะ
ฮะ นี่มันเจแปนนี่
ใช่ครับ
คุณครูอยู่ที่ไหน
ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะเจแปนว่ายังไงคะ
คุณครูครับ คุณครูทำอะไรกับลูกผมครับ
อะไรคะคุณพ่อเลยคะฉุนเฉียวอะไรมาหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้เอาให้ครูดู
ได้ค่ะ เชิญรับชม
มีอะไรจะเถียงไหมครับคุณครู ครูทำกันลูกผมแบบเนี้ยผมจะไปฟ้องผอ
โอ้ยคุณอาคะคุณอาจะฟ้องผอไม่ได้นะคะต้องไปฟ้องตำรวจเลยค่ะเรื่องแบบเนี้ยแล้วถ้าสมมติฟ้องแค่ผอเนี่ยครูพี่เลี้ยงอาจจะไปฟ้องอาจจะไปแกล้งเด็กคนอื่นต่อก็ได้นะคะแถมเขายังทำแบบ
เออ
เอาไว้หม่องป้ายตาหยิกหูถ้าจะเลือดออกหนูเห็นยังสงสารเลยค่ะ
จะไปฟ้องตำรวจ ไปแจ้งความเลย
ความดันความดันขึ้นค่ะโรคหัวใจกำเริบค่ะโอ้ไม่ไหวแล้วเครียดมากเลยค่ะโอ้โอ้ครูไม่ไหวค่ะ เจแปนคะครูหวังดีกับหนูนะคะอยากให้หนูเป็นเด็กดีเป็นคนดี อยู่ในระเบียบวินัยนะคะเข้าใจคุณครูใช่ไหมคะ
หนูจะเอาลงโซเชียลด้วยค่ะ
คุณครูหายใจไม่ทันความดันขึ้นโอ้ยหัวใจกำเริบโอ้ยความเครียดสะสมเลยทำอะไรลงไปโดยไม่ได้ยั้งคิด ยกโทษให้ครูด้วยนะ
คุณอาต้องขอบคุณพวกหนูนะที่ไม่นิ่งเฉยเวลาเห็นคนถูกรังแกใช่ไหมคะน้องเจแปน
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อย่าทำร้ายร่างกายและจิตใจหนูด้วยความหวังดี โปรดอย่าใช้การตีเพื่อสั่งสอนหนูเลย
นั่น
นี่ Scary Teacher ห้ามทำเด็กหญิงศูนย์แบบนี้นะ
นี่ครูไม่ทีจะรังแกเด็กอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่งั้นเราจะเอาที่ดักหนูไปหนีบเท้าคุณครู
แล้วก็จะเอาเครื่องสะกดจิตใส่คุณคร
โอ๊ยู
ว้ายนี่เลยนะ
ไม่ไม่ไม่เราห้ามหนี
ไม่ครูไม่ทีจะบีบคอแล้วไม่นะ
แบบกระจุก
ชั่น
พี่พี่แต่พ่อผมอ่ะเคยสอนว่า
ว่า
การที่เราเห็นคนแกล้งแล้วเรามัวแต่เพิกเฉยอ่ะ ว่าอะไรนะ
ชั่น
ไม่ได้พี่พ่อผมเคยสอนว่า ถ้าเราเห็นคนที่ถูกแกล้งแล้วเรามัวแต่เพิกเฉยมันแย่กว่าคนที่เราลงมือแกล้งอีก